ก็สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ช่วงอยู่ในช่วงแดกได้แล้วบอกด้วย ใช้กล้องเลย จะมารีวิว เอ่อ โอ้ยของให้พระฉันยังไงก็พระแดก เป็นของที่จะใส่พระบาท วันนี้ก็ปีใหม่นะฮะ
ตีใหม่ดำดีไม่ตก
นะ วันนี้เราก็จะมาแดก แดกของพระไอ้เหี้ยน่าน่ากินกูโดน ไอ้เหี้ยไม่โดนมาไม่ได้วะไอ้พวก เอ้ย แล้วไม่ เอ้ย ไม่ไม่สตาร์ทเครื่องวะ นะฮะเขาก็ได้วาร์ปไปแล้วนะ วันนี้ก็จะมาแดกเซี่ยงไฮ้ที่กูจะให้พระแดก
โอเคกูแดกให้แต่กู
กูต้องชิมก่อนมีสารพิษเปล่า
มันมีได้อัน
เดี๋ยวให้พระแล้วเดี๋ยว พระสลบ ได้ฮะ นะ unbox เรียบร้อยแล้วจะมาฉันกันนะเอ้ยกินกินเออต้องใช้คำว่ากิน
บอก มี unbox
ต้อง unbox แล้วก็เราจะมาชิมกันนะว่ามันมีสารพิษหรือเปล่านะฮะ ว่าพระฉันไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย
เดียว
ก็ เหี้ยไม่สารพิษ กูไม่ต้องให้พระแดกไอ้เหี้ยกูแดกเอง
นี่เราทำบุญด้วย
เอาดีหัวโต เด็กชายกลัวกล้องแห่งสมาพันธ์ประเทศไทย นี่ก็ของขวัญผมเอามาวันผิดนะเลยให้พระให้คุณภารัต ภารัต
มีคนใช้โทรศัพท์เป็นแกด้วยข้างหน้าแก
ฮะ อะไรนะไวๆขอแดกได้ไหม
ไม่ให้มีสารพิษ
มีสารพิษ เขาบอกว่าสารพิษเข้มข้นนะ เข้มข้น
วันกันเลยให้เราเลย
ไอ้ดันมิวที่บ้านมีแล้วไม่ต้อง
เปล่า
ก็ได้ ก็มาลุ้นกันนะใครจะเป็นพระผู้โชคดีได้อันนี้ไป เอ้ยอันนี้เดียว
นี่ทำไมแกเอามาใส่กล่องเนี่ยแกไม่เอากล่องมาให้ปฏิอันนี้
แน่ได้แล้วขอแดกนะครับเซี่ยงไฮ้ เฮ้ยตอนนี้จำไว้ อย่าให้พระฉันต้องให้ตัวเองฉันได้อย่างเดียว
นี่ไอ้กอฟมีแล้วสี่ห่อเลย
อร่อยมาก
ไอ้เร็ว
ง่าย เรามาพบกับคุณปลาเก๋า
เราเอากล้องมาแล้วเนี่ย เรามาถ่ายรูปตักบาตร
ไม่ต้องเลยฮะไม่ต้องเลยฮะ
ไม่เห็นนะไม่เห็น
ข้าวราชินีครับข้าวควีน ไม่เชื่อ
ถ่ายรูปแบบโปรเดชาแล้วไง
ใช่ถูกต้อง
เพราะอะไร
ข้อหนึ่งมั้ง
ก็บรรยากาศปีใหม่ ที่มีกีฬาสีมาปะปนนะนี่คุณเด็กชายกระเจียวเล็ก <laughs> เออบอกจริงเขาเล็กจริงนะ บอกเลย
เฮ้ยนั่นเสา
เนี่ยเอ้ย
รักษา
งงว่ะแล้วกูจะใส่บาตรพระไงพระ นอนคานมาเหรอ เนี่ยให้กูนั่งอยู่อย่างเงี้ย ให้พระหมอบมาเหรอ
ทำไมอะ
ก็ดูดิแล้วถ้าพระเดินมาจะ ตักบาตรยังไงวะ เพราะว่าไม่มีโต๊ะแล้วพระมันจะ อ้าวนั้นฝรั่งหน้าโง่นะ เรานินทาเขาเพราะเขาฟังไทยไม่ออก พูดไทยได้นิดหน่อย
แม่งละเอียดหมดแล้ว
แล้วพระเขาจะกินไม่มีหม้อเขาจะกินยังไงฉันสด
ฉีก แดกดิบ
ต้องกินถุงด้วยไหมต้องกินให้เหลือ นะฮะตอนนี้เราก็อิ่มเรียบร้อยกับ ข้าวที่ไม่ใช่ของกู
ใช่
ไอ้มือกลองเก่าไม่ใช่เหรอ
นะ ใช่เหรอเออนั่น
สมชายคน
นะฮะ
เพื่อนกูตาย
ก็อร่อย มีสารพิษนะพระห้ามกินห้ามฉัน
เวลาใส่พระนี่
ละครเรื่องหนึ่งคือ เกี่ยวกับพระ อย่าลืมฉัน
อย่าลืมฉัน เรื่องของพระใช่ไหมอย่าลืมฉันถ้าฉันนี้ก็ อิ่มแต่ถ้าไม่ฉันนี่ก็หิว
สงกรานต์
สงกรานต์พอง โคตรหนาวเลยไปเล่นน้ำไป
ไอ้น้องไม่น่ารักใช้ได้
ไหนวะ
ไอ้น้องอ่ะอีปหกอ่ะ
น่ารักดิ
เรื่องนี้นี่มึงฮะ เรื่อง
ขาวนะโคตรขาว
เรื่องนี้นี่โห
ชนะแต่
เฮ้ยไปนอนตรงถนน เอ้ยบอกว่าแบตจะหมดอยู่คุยกับใครนั่งเงียบนั่ง
นะฮะ
นั่ง
ก็มาถ่ายบรรยากาศเพียงเท่านี้นะฮะ
เอ้ยอิมไปเล่นกันตรงนู้นไปไกลๆเรา
จากลากันด้วยสิวของคุณพัดนะฮะ <laughs> พอพูดสิวนี่ต้องเซ็นเซอร์
รู้ไหมว่าคนใครรู้
อ่า